ก็บ่เพิ่นก็บอกแต่พวกเฮ็ดงานนำเพิ่นล่ะแต่บ่มีไผเชื่อเพิ่น
โอ้บ่มีผู้เสียนี่ล่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูก เพิ่นถูกเพิ่นได้เงินถูกสามตัวตรงเลย
โอ้โธ่
โอ้ย
405 เพิ่นถูก405
เสียดายแท้
ได้สามตัวตรงเพิ่นได้เงินเท่าใด6-7หมื่นอยู่
ป้า
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของเซียนเบี้ยวนะครับ10บ้านซา5บ้านลือนะครับว่าเซียนเบี้ยวเนี่ยบอกแนวทางถูกมาแล้ว7งวดนะครับผมงวดนี้งวดที่8นะฮะส่วนมากเนี่ย จะบอกแต่ชาวบ้านนะครับผม ครับจนเขาถูกกันนะฮะวันนี้เราจะมาถามแนวทางของเซียนเบี้ยวกันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามแนวทางของเซียนเบี้ยวว่างวดที่8จะเป็นแบบไหนแต่ที่รู้ๆว่า7งวดอะติดกันมานะครับโอเคครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
ไก่ย่างส้มตำ
ขายดีอยู่
ว่าหันก็ถือเลขได้ไหมค่ะก็ได้ เมื่อนี้ก็มาฝากท้องแล้วก็มาถามแนวทาง หูยินข่าว
พูด หนึ่งถือคนผู้ถืออยู่หุ่น
ฮะ ใช่
อืม
มาพี่เด้อคนถือกันนะ
เออ
ใช่ล่ะคนถือ
<laughs>
เออมาเด้อผู้ใดถือหลายๆ
เออ เออเดี๋ยวจะได้สอบถามแม่ต้องดีคนหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ อืม
คนโชคดีคือกัน
อันบอกพี่กัด FC แน่เพื่อเพิ่นอยากมากินไก่ย่างส้มตำ
ครับ
อยู่ไอ้ถนนอุดรสกลเนาะ
ครับ
ถนนอยู่บ้านหนอง
ค่ะ
อ่า
กุง
อืม
ตำบลผักตบ
ตำบลพักตบ
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดร
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรอยู่บ่ไกลพี่น้องไก่กะแซ่บแซ่บ
อยู่
ทางเข้าบ้านนาหังนะครับเนาะ
ตำบักหุ่งกะแซ่บ
อยู่ข้างทางนะครับเด้อทางแยก
ค่ะ
ครับ FC ครับกะติดข้างทางพอดีแวะไปแวะมากะลงมาอุดหนุนได้เนาะครับเนาะ
แต่ว่า อยู่นี่คนสิมากินข้าวประจำบ่ว่าสิเฮ็ดงานหยังก็สร้างเพราะว่าสิเป็นร้านอยู่แถวนี้สิมีบ่หลายร้านเนาะมันติดทางเนาะ
แม่น อืม
ครับ
บาดนี้เจ๊แต้วหูยินข่าวว่าเซียนเบี้ยวบ่ค่ะ
อ่า
เส้นเดียวเพิ่นถูกเลข
จักงวดล่ะค่ะเซียนเบี้ยวเพิ่นถือมาจักงวด
8งวด
8 งวด
8 งวด
8 งวดครับ
แต่ว่าบ่มีไผเชื่อเพิ่น
โอ้เพิ่นมากินข้าวอยู่นี่เพิ่นบอกซุงวดเลยบ่ค่ะ
โอ้
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บอกแต่พวกเฮ็ดงานนำเพิ่นล่ะแต่บ่มีไผเชื่อเพิ่น
โอ้บ่มีผู้เสียนี่ล่ะ
กับแม่ค้าก็บ่เคยถามเพิ่นจักเทื่อแต่ว่า
มีแต่เขาเว้ากัน
ก็ ได้ยินแต่เขาเว้ากันว่าผู้ใดเป็นคนถูกหั้นนะเขาก็มาซื้อกับข้าวอยู่นี่ประจำอยู่
เออ
มาซื้อกับข้าวประจำ ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ถือ เพิ่นถือเพิ่นได้เงินถือสามตัวตรงเลย
โอ้โทษ
โอ
405
้ยเสียดายแท้
เพิ่นถือ 405 ได้สามตัวตรงเพิ่นได้เงินเท่าใด6-7 หมื่นอยู่
ป้าดบ่ได้มาเนาะ
อืม
อืม
เพิ่งหูยินข่าว
อืม
คนที่ซื้อนำเพิ่นบ้านนี้ก็ได้อยู่คนละห้าโต
อืม
เลข05
อืม
ถือ405 3ตัวตรงเลย
สามตัว
สามตัว
ที่ว่าถูกจนซื้องัวใช่ไหมครับคนนี้ใช่ไหม
ชื่อว่านะบ่ค่ะ
โอ
ปา
อืม้
ด ปาดปาดปาดงวดนี้ก็แสดงว่าได้มาแล้ว
เออ
เพราะว่าเจเพิ่นจอบประจำนี่เด้
เออ
เพิ่นสิแวะมากินข้าวอยู่นี่ประจำบ่
เออ
ก็มาเรื่อย
ค่ะ
อืม
เพิ่นบ่เพิ่นจะมาซื้อกับข้าวไปกินกับแม่เพิ่นดอก
โอ้
เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นบ่มีเมียมันเลยฝันแม่น
โอ
เพิ่นได้ฝัน้แม่น
อ
อืม
โอื้
ม
ย
ถ้าเกิดมีเมียนี่ฝันไม่แม่นป่ะครับ
<laughs>
ไม่ว่า
เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่น
เป็นตาโสดอยู่ตัวสนะ
<laughs> เพราะไหวจะไม่เจ้าไม่ฝันแม่นนะ
เออฝันแม่นทุกงวดเลยพ่อ
ถือเลข6-7 หมื่นว่าสั่นไปซื้องัวได้บ่ค่ะถือสามตัวเลย
ถือสามตัวตรง
405มาฝันคักแท้เนาะบาทนี้
อย่างว่าเราถือมาทุกงวด แต่ว่าบ่ใครมีคนเสือเราก็บอกทุกคนอยู่เราบ่แพง
บ่แพง
อืม
เออเราบ่แพงเราก็บอก
เราฝันว่าเราฝันเห็นไอ้ ผู้เฒ่าอยู่นี่ล่ะอีหยังเกิดพ.ศ.
อืม
2000อีหยังเราบอกนั่นล่ะที่ถือนั่นล่ะ 405นั่นล่ะ
เออเออ เออ
ก็คือพ่อต่อเขา
อืม
2504
งวดนี้เป็นจังไดค่ะ เพิ่นได้ตัวใดมางวดนี้
งวดนี้เพิ่นได้87กับ12
อืม 87กับ
87กับ 12
โอ
12
โอ้้ย
ได้ยินแล้ว FC กลับก็เด้อครับเด้อ
87กับ 12
ครับ
กลับได้
กลับพร้อม
คือ
กลับพร้อม
บัดหลังจากเพิ่นมาบอกเลขแม่ค่ะฝันดีบ่ค่ะ ฝันบ่งวดนี้แม่ค่ะก็ได้
ฝัน
อืม
ฝันว่า ได้โกยปลาผู้เฒ่าเนี่ยล่ะโกยให้แต่ผู้เฒ่า
โอ้ยป่า
โอ้ยไปผู้เฒ่า
ปลาเข็งน่ะปลาบ่ใหญ่ดอก
เออ
เออ
โอ้
อันซ้ำเข้าไปมกไปแกงอ้อมนี่บ่
กับปลาเข็งน่ะปลาลงตรงนั่นแหมคือจังน้ำท่ว้มทงนั่นล่ะที่ฝันเห็นบัดนี้ก็เลย
เออ โอ เออเออเออ
ล่อตรงเอาก็ให้ผู้เฒ่าแจกผู้เฒ่าจังซี้นะ
เอาได้บอกเลขผู้เฒ่าบ่ค่ะงวดนี้ บอกผู้ใดเพิ่น
บ่ทันได้บอกผู้ใดดอกแต่ว่าเจ้าของก็ลงไว้แล้วเด้17
โอ้
17
7กับไอ้
เออโอ้ดีอื้ม
โอ ของเจ๊แต้วนี่ได้ 17
เออ ได้ 17
ของเจ๊แต้วเลย17 โตเดียว
เออคือว่าเห็น เออคือว่าเห็นพญานาคมาหยอก
บ่อันนั้นงูซื่องู
งู
งูมาหยอก
ตัวเก่าหั่นแหละ
งูตัวเก่า
มาหยอกแบบไหนครับ
มาหยอกแบบไหนค่ะ
<laughs> ก็มาเลื่อยเล่นซื่อๆนี่ล่ะอยู่ป่ายาง
เออ เออ
มาเล่นน้ำประจำซุงวด
อืม
โดนๆจะมางวดนั้นในที่ว่ามานั่นหันถือรางวัลที่5ใบหนึ่ง
โอ้
อืม
<laughs> งวดที่มาเล่นน้ำน่ะไล่หนีก็บ่หนีเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง
เออ อืม
โอ้งวดนั้นถือรางวัลที่ห้างวดนี้สิบ่รางวัลที่หนึ่งซะบ่
ธรรมดา
โอ้ย
อืม
บ่ว่าแล้วเนาะ
เนาะ
เออตัวใหญ่กว่าเก่าเด้
พ่อมาเล่นน้ำอยู่เด้นี่
แต่ว่าเป็นงูตัวเก่าของตัวใหม่
ตัวเก่านั่นแหละมันใหญ่กว่าเก่าอยู่
โอ
โอ้
ตัวเก่าให้ญ่กว่า
เพราะว่าบ่เห็น 4-5 เดือน
ครับ
ก็มีตัวเดียวอยู่ป่านั่นแหละเพราะว่าป่ายางมันบ่ได้รกเนาะ
เออเออเออ
ค่ะ
เขาไปกรีดยางมันบ่ได้รก มันก็เห็น
รับ
ค่ะค่ะ
ไม่เกี่ยวหยอกเข้าว่าแอมแอมอยู่หั่นล่ะว่าติ
เฮ็ดคือเก่าล่ะปกติถ้างูมันเห็นคนเฮาไล่มันต้องหนีเฮาดึกใส่มันต้องหนีมันบ่หนี
เออแม่นแม่น เออ
ร้านก็หาบ่ยากเด้อพี่น้องอยู่ติด
อยู่ติดถนนครับผม
เออ
ถนน
เออ
ค่ะอยากทราบตัวเลขก็มากินไก่ย่างก็มาแวะถามเพิ่นก็ได้เพิ่นสิรู้ตัวเลขก่อน <laughs> โอ้ยอยากเห็นเซียนเบี้ยวเลยเนาะค่ะเนาะ
สังเกตเบื้องหน้าโรง เออ แม่นแม่นหน้าโรงเรียนหน้าวัดนี่แหละครับ ใกล้นี่แหละอืม
วันนี้ไม่อยู่ใช่ไหมครับ
มื้อนี้มาอยู่ว่านขี่รถรอหมดมืออยู่
โอ
โอ้หมู่บ้านวันห้ยุด
โอ้ ย
ย
บ่ค่ะ
มื้อวานเพิ่นหยุด
เพิ่นว่ามีเบอร์โทรเบอร์หยัง
บ่มีเบอร์บ่ได้ขอเบอร์ไว้
อืม
เอาอยาก
อืม
ว่า
รู้
จะ
ตัวเลข
เออ
เซียนเบี้ยวหรือว่าตัวเลขเจ๊แต้ว
เออ
ลองเบิ่งถ้ามันเข้าของเพิ่นอีหลีนะ
ต้องมากินไก่ย่างแล้วมาถามเอา
เอามาถามเอาได้ครับหนองหาน
87กับ 12ถ้ามันเข้าก็จังค่อยมาถามเอา
ครับ
อืมอืม
17เนาะของเจ๊แต้วตัวเดียวโคโล
ของเจ้าของก็เคยเห็นงูตัวนี้ก็ซื้อแต่ 17
เออ 1771
ค่ะขออภัยว่าเสียงดังแน่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเสียงรถแล่นผ่านไปผ่านมาครับอยู่ที่ถนนนะครับว่า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ เจแต้วนะครับแล้วก็เซียนเบี้ยวนะครับวันนี้ว่าจะมาสัมภาษณ์เซียนเบี้ยวนะครับปรากฏว่าเซียนเบี้ยวไม่อยู่นะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณเจแต้วนะครับที่เล่าตัวเลขให้ฟัง คือเซียนเบี้ยวเนี่ยจะมากินข้าวที่ร้านเจแต้วเป็นประจำก็ได้บอกตัวเลขนะครับ เข้ามาแล้ว8งวดนะครับแอดมินก็บอกผิดไปว่า7งวดแต่จริงๆคือ8งวดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะก็ลองพิจารณาดูเป็นแนวทางนะครับถ้าชอบแนวทางของ เซียนเบี้ยว87กับ12นะครับส่วนเลขเจ๊แต้วฝันก็คือ17นะครับลองพิจารณาดูนะฮะหรือว่าอยากจะมาสอบถามเจ๊แต้วโดยตรงเองก็คือบ้านหนองกรุงนะครับขายไก่ย่างอยู่ตรงข้ามวัดเลยนะฮะครับลองพิจารณาดูนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ